ค่ะเห็นนายกพูดบนเวทีเมื่อกี้นี้ว่าไม่สบายใจเรื่องค่าแรงที่ประกาศไป
คำถามคือเมื่อกี้ว่าผมไม่สบายใจเรื่องค่าแรงไม่สบายใจอย่างมากครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราทราบดีว่าค่าแรงขั้นต่ำของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานมากหรือขึ้นมาน้อยมากนะครับค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกวัน รัฐบาลเองก็พยายามทำหลายๆหลายๆวิธีแล้วนะครับ ที่จะให้ลดค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าไฟไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน นะครับไม่ว่าจะเป็นพักหนี้เกษตรกร นะครับหลายๆอย่างเราพยายามจะช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของการลดรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พักหนี้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบแล้วก็หนี้ในระบบเนี่ย ก็เป็นอะไรที่รัฐบาลพยายามจะทำอยู่เพื่อลดเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ว่าเรื่องการเพิ่มรายได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากอันหนึ่งนะครับเพราะพี่น้องหลายสิบล้านคนก็พึ่งเป็นแรงงานที่ต้องพึ่งแรงงานขั้นต่ำอยู่เยอะมาก นะครับบางจังหวัดขึ้นไป7 บาท12 บาทนี่มัน ผมว่ามันน้อยเกินไปนะครับในขณะที่รัฐบาลพยายามจะยกระดับให้ประเทศไทยเป็น ประเทศที่มีอุตสาหกรรมที่มีไฮเทคนะครับที่พี่น้องประชาชนมีรายได้ที่สูงขึ้น มีการเดินทางไปต่างประเทศดึงให้ บริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่มาลงทุนที่นี่ นะครับเรื่องของการไปเปิดตลาดค้าขายใหม่ในประเทศต่างๆที่เรายังไม่มีสนธิสัญญาการค้าเลย นะครับเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า ผู้ประกอบการหรือนายจ้างเองเนี่ย ผมต้องวิงวอนอ้อนวอนเลยนะครับว่า พี่น้องแรงงานเนี่ยเป็นคนที่ถูกผลกระทบมากที่สุดเมื่อมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นรัฐบาลพยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับแต่การขึ้นรายได้กับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องพยายามทำ ไม่ใช่ว่ามากดค่าจ้าง แล้วก็นายจ้างเองไม่ได้พัฒนากิจการของตัวเองเลยนะครับรัฐบาลเองก็พยายามจะช่วยเหลือเปิดตลาดใหม่ๆอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับต้องพัฒนาตัวเองนะครับปัจจุบันนี้ท่านเองพวกนายจ้างเองก็ได้ประโยชน์จากการที่ลดค่าไฟลดค่าน้ำมันนะครับหลายๆอย่างซึ่งก็ได้ประโยชน์ไปแล้ววันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราจะยอมเหรอ ที่จะให้แรงงาน ของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยต่ำติดดินอย่างนี้ในประเทศใกล้เคียงเราอย่างเกาหลีหรืออย่างญี่ปุ่นหรืออย่างสิงคโปร์เนี่ยค่าแรงขั้นต่ำต่อวันนี่เป็นพันนะครับ เราจะยอมให้พี่น้องแรงงานของเราเนี่ยเป็นประชาชนชั้น2ชั้น3ของโลกเหรอครับ